ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงนี้นะคะอัปเดตความงามของหนุ่มๆกันค่ะ คือหนุ่มๆชาวอเมริกันตอนนี้เนี่ยพวกเขาหันไปพึ่งมีดหมอกันมากขึ้น
ครับ
ไม่ใช่แค่ศัลยกรรมใบหน้าเพียงอย่างเดียวค่ะ รูปร่างรวมถึงบั้นท้ายเนี่ยพวกเขาให้ความสำคัญมากทีเดียวค่ะ
อืมครับครับผมก็คือจะมีคลินิกเสริมความงามนะครับที่จะเข้าไปเสริมบั้นท้ายให้งดงามนั่นเองแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะครับที่ต้องการรักษาหุ่นให้ดูเป๊ะอยู่ตลอดเวลานะครับผมชักสนใจแล้วนะครับไปติดตามกันเลยครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ การสำรวจล่าสุดนะคะจากสมาคมศัลยกรรมพลาสติกความงามของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเผยออกมาเลยค่ะว่าหนุ่มชาวอเมริกันสมัยนี้นิยมเข้าสถานเสริมความงามเพื่อทำศัลยกรรมหลากหลายรูปแบบคือทำทุกอย่างเลยให้ตัวเองดีขึ้นค่ะและประเภทของศัลยกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือการฉีดไขมันเสริมบั้นท้ายค่ะ
ตัวเลขของคุณผู้ชายที่เข้าไปทำศัลยกรรมเสริมกระชับบั้นท้ายนะครับเมื่อปี
อืม
2012 อยู่ที่ประมาณ 6% เพิ่มขึ้นจากเมื่อปี
ค่ะ
1997 ที่มีเพียงแค่ 2% เท่านั้น ซึ่งขั้นตอนการเสริมบั้นท้ายให้เต่งตึงนะครับที่หนุ่มๆเชื่อว่าเซ็กซี่แล้วก็สามารถดึงดูดสาวๆได้เนี่ยก็ไม่ยากเย็นเลยนะครับศัลยแพทย์ก็จะดูดไขมันส่วนเกินรอบพุงออกมาก่อนจากนั้นก็เลยเอาฉีดสารฟิลเลอร์หรือว่าไขมันเนี่ยเข้าไปบริเวณบั้นท้ายตามที่คนไข้ต้องการนั่นเองครับ
อืม อืม ค่ะ โดยคนไข้ส่วนใหญ่นะคะที่เข้ารับการผ่าตัดยกกระชับก้นแบบนี้คือเรียกกันง่ายๆแบบนี้เลย
ครับ
เป็นคนวัยกลางคนค่ะที่เชื่อว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะเสริมความมั่นใจให้ตัวเองได้ อย่างลูกค้ารายหนึ่งคือ 41 ปีแล้วค่ะ เขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยเห็นด้วยนะ แล้วก็เป็นคนควักกระเป๋าจ่ายค่าศัลยกรรมเป็นของขวัญวันเกิดให้ หลังจากทำเสร็จค่ะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีชีวิตชีวามากๆเลยค่ะ
ภรรยาคนนี้คงเรียกสามีว่าฮันนี่บันนะครับ <laughs> ครับพอมีหนุ่มๆเนี่ยมาทำแล้วก็ชื่นชอบด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นกระแสนิยมไปทั่วอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าวิธีที่ประหยัดที่สุดเพื่อที่จะให้มีรูปร่างที่สวยงามแถมยังดีต่อสุขภาพในระยะยาวก็ต้องหนีไม่พ้นการออกกำลังกายนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และผู้ที่ผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้วถ้าไม่ควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำรูปร่างที่หลายคนชื่นชอบก็จะไม่อยู่กับตัวอย่างถาวรนะครับ
อืม ค่ะ คือไป ลอง search เรื่องของราคามาสำหรับศัลยกรรมบั้นท้ายนะคะในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มต้นไปตั้งแต่ไม่กี่หมื่นบาทไปจนถึงหลักแสนเลย
ครับ
คือขึ้นอยู่กับว่าคลินิกโด่งดังแค่ไหนแล้วก็แพทย์คนนั้นเนี่ยเขาเชี่ยวชาญแค่ไหนค่ะ
อืม ครับเมื่อสัก 10-20 ปีก่อนสมัยผมหนุ่มๆนี่ข่าวเรื่องการผู้ชายทำศัลยกรรมความงามนี่ไม่เคยมีให้ได้ยินเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้นี่
อืม ค่ะ อ๋อ
ผู้ชายกับผู้หญิงนี่ทำพอๆกันเลยใช่ครับ
พอๆกันเลย ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะจะพาไปดูคาเฟ่นะคะคือในญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคาเฟ่แมวแล้วก็คาเฟ่สุนัขอะไรแบบนี้มีกันทั่วเมืองเลยเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ตอนนี้นะกระแสนิยมนี้ค่ะเริ่มลามไปในหลายประเทศรวมถึงในยุโรปด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับล่าสุดที่ประเทศฮังการีนะครับก็มีคาเฟ่แมวเนี่ยเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นสถานที่พักผ่อนเพื่อจิบกาแฟแห่งใหม่สำหรับคนรักแมวนะครับก็ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
อืม เจ้าเหมียวตัวนี้ค่ะก็คือหนึ่งในพนักงานต้อนรับนะคะของคาเฟ่แมวในกรุงบูดาเปสต์เมืองหลวงของประเทศฮังการีค่ะขออภัยที่นี่นะคะมีแมวทั้งหมด 14 ตัวมันก็จะเดินไปมาแบบนี้ค่ะหรือว่านอนนิ่งๆให้ลูกค้าอุ้มอย่างว่าง่ายด้วยถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับคนรักแมวเลยค่ะ
ครับทางเจ้าของร้านนะครับเรียกเธอว่าสั้นๆว่าคุณคาซิลล่าแล้วกันนะครับแมวเธอบอกว่าแมวพวกนี้เนี่ยช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความผ่อนคลายแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นกับลูกค้าในร้านได้เป็นอย่างดีแต่ทุกคนก็ต้องทำตามกฎนะครับนั่นก็คือห้ามรบกวนแมวที่นอนหลับอยู่แล้วก็จะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะไปสัมผัสกับแมว
อืม ค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะที่ต้องระวังค่ะคือขณะที่ทานขนมหรือว่าเครื่องดื่มอยู่เนี่ยก็อย่าให้แมวเขาอยู่ใกล้ของกินมากเกินไปเพราะบางตัวเนี่ยขี้เล่นแถมฉลาดด้วยนะอาจจะขโมยขนมกินไปโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ
ครับ ครับด้านลูกค้าสาวรายหนึ่งก็บอกว่าที่นี่กลายเป็นคาเฟ่โปรดของเธอไปแล้วเพราะว่ามีแมวเป็นส่วนเติมเต็มแม้ว่าจะมาคนเดียวก็ไม่รู้สึกว่าเหงานะครับอีกอย่างแมวพวกนี้เนี่ยจะรู้หน้าที่ดีเห็นลูกค้านั่งอยู่เฉยๆก็จะเดินเข้ามาคลอเคลียเลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
เธอเนี่ยคาเฟ่แมวเปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นสำหรับผู้ใหญ่ก็ว่าได้ครับ
แหมขนาดนั้นเลยนะคะแล้วก็ในกรุงบูดาเปสต์ค่ะตอนนี้เนี่ยมีคาเฟ่แมวแบบนี้เปิดให้บริการ2แห่งค่ะแล้วก็ทั้ง2แห่งนี้เนี่ยมีลูกค้าหนาแน่นเลยบางคนขอใช้สถานที่ในการสอนหนังสือบ้างก็จัดปาร์ตี้วันเกิดอะไรแบบนี้แล้วตอนนี้ค่ะก็มีคู่รักนะคืออยากจะมาจัดปาร์ตี้สละโสดที่นี่ด้วยค่ะโดยลูกค้าที่อยากมาเล่นกับแมวแบบนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรค่ะแต่ว่าต้องสั่งขนมแล้วก็เครื่องดื่มของทางร้านค่ะ
ครับ ครับ ครับแมวเป็นสัตว์ที่น่ารักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเชื่องด้วยนะครับเอามาใช้กับธุรกิจนี่ถือว่าถูกทางเลยทีเดียวนะครับ
อือหือ ค่ะ ใช่แล้ว อือหือใครเห็นแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นหรือว่าฮังการีเลยค่ะคือในเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มมีให้บริการแบบนี้แล้วเช่นกันค่ะ
ครับผมเอาละครับนั่นก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดนะครับ ปิดท้ายวันนี้เราจะไปดูการนายบารักโอบามานะครับปรากฏว่าเมื่อวันที่
ค่ะ
6 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่นะครับเดินสายไป
อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ
ปาฐกถาที่ รัฐแอริโซนาปรากฏว่ามีคนที่ไปนั่งฟังเนี่ยทำเซอร์ไพรส์ให้กับแกนะครับแกก็ตกใจเหวอๆนิดๆอยู่เหมือนกันนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนี้กันค่ะท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามเกาะกระแสโลกได้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีแล้วก็รีรันช่วงกลางคืนค่ะ 23 นาฬิกา 40 นาทีรวมถึงพูดคุยกับเราค่ะผ่านแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel หรือว่าเข้าไปชมย้อนหลังในเว็บไซต์ youtube.com ค่ะพิมพ์ว่าเกาะกระแสโลก Media News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Got some singers here. Thank you. Thank you. Thank you.